ดีครับ อัปเดตล่าสุดครับ ผ่านไปไม่กี่นาทีนะครับ จากเห็นเห็นตามที่ผมเห็นหรือเปล่าครับ ภาพมันจะไม่ค่อยชัด ตอนที่ผมทำนี่มันจะชัดนะครับ มันอาจจะถูกเบลอโดยแบบว่ามันจะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะ ฉะนั้นจะมีการเบลอภาพ จะได้เห็นแค่แบบพอเห็นนะครับ จะมีจุดพายุนะครับ กลมๆดำๆหน้าจอจะมืด แล้วมันก็มา มาแผ่วเบาตรงที่เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ช่องแคบตรงนี้นะครับ แล้วมันเหมือนว่ามันจะสลายไป ประมาณนี้ประมาณ เก้าโมงเมื่อคืนนี่ครับ เออเมื่อคืนกลางคืนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆหรือว่าช่วงยี่สิบสองครึ่งอะที่ผมทำคลิปเริ่มทำแล้วลง ผ่านไปเป็นประมาณ ช่วงนี้มันมันมันมาอ่อนกำลังแล้วมันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าเนี่ยมันช่วงเนี่ย มันก็เริ่มซาลงนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูจุดเดี๋ยวผมอธิบายพื้นที่นะครับ แล้วผมก็ทิ้งเวลาดูไปเรื่อยๆทำคลิปแล้วก็จะลบคลิปแบบมันไร้สาระทิ้ง ก็ มันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มันก็แอบแอบขึ้นมานะครับ ตอนนั้นเวลาประมาณนี้ครับ ตามที่เห็นครับตีสองสี่สิบเจ็ด ขึ้นมาประมาณร่องนะครับไฮฟองนะครับฮานอยนะครับ แถวๆเนี้ย มันมามันมาแล้ว ใช้เวลาจากที่ผมประมาณหกชั่วโมงครับ ที่คาดการที่คาดการว่าคิดว่ามันจะขึ้นมาทางนี้ แต่ขึ้นมาทางนี้พี่น้องเชียงรายทาง เอ่อลุ่มน้ำกกทางด่านท่าขี้เหล็กเนี่ยครับ อาจจะ น่ากลัวครับ เพราะมันจะมาซ้ำเติม ดินแล้วมันจะเพิ่มเติมมันจะคูณสองเพราะว่ามันจะต้องไหลลงไปที่ลุ่มทาง เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเนี่ยครับ ก็เลยว่ามันจะมาล่องที่คาดการไว้ตอนหัว เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันก็จะเข้ามากลัว กลัวว่ามันจะเข้ามา แต่ว่าละอองฝนออกมาแล้วนะ เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่อยู่นานไปไหนละ เลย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  เลยบ้านเรา ผิดผิดผิดมุมผิดมุม เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ ดูพร้อมกันเลยครับ ดูจุดก่อน ครับ มันค่อยๆวิ่งมา แล้วก็ผมเริ่มทำคลิปตอนที่ครับ เอาแล้วครับ จะเข้าช่องแคบแล้วครับ ตรงเนี้ยมันจะสลายละ สลายจุดตรงนี้ไปแล้ว เล็กลงอะ พายุมันเล็กลง แต่ว่า เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ ผมจะอธิบายไปด้วย ที่ผมเห็นคือมันมีพายุ มวล อีกลูกมันเออมันเบบินคาครับ มันแยกออกไปถ้ามัน สิบส่วนนะครับ มันจะมามาร่วมกับอันเนี้ยประมาณสักสี่ สี่ถึงห้าส่วนกับลูกเนี้ยไอ้ลูกลูกลูกนี้มันเรียกว่า อะไรนะซูซูลิก พายุซูลิก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเอาวนซ้ำละมันมานี่ละ ช่วงที่มัน อธิบายต่อ รอแป๊บรอแป๊บมันกำลังวิ่งเข้ามาช่องแคบมันจะวนซ้ำเรื่อยๆครับในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มันทำ สุดยอดมากเลย แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นให้มันหายไปตรงนี้เลยอย่ามานะ นะครับมันจะเข้าช่องแคบนี่อยู่ๆก็โผล่มานี่แล้ว เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาตรงฝั่งเนี่ยมันมีจุด พายุขึ้นมาตรงเนี่ย ในเวลาช่วงนี้เลยนะครับที่เห็นนะครับ ดูอีกที มันจะวน แล้วดูไกลๆนี่ก่อนหน้านี้ก็มาแล้วนะครับ แล้วมันสลายไปอันนี้เป็นลูกหางเล็กๆมาแบบมาเร็วไปเร็ว มันมาฟุบฟุบฟุบเนี่ยครับมันสลายแต่ เป็นลูกมานี่แล้ว นี่ก่อนที่จะคืนนะครับคืนสภาพมันมาที่แล้วแถวนี้ครับเข้ามาแล้ว แล้วมันจะเข้ามาไหนนี่ครับนครพนมนะครับ นครพนมมุกดาหาร เตรียมตัวไว้ก่อนดีครับถ้าไม่เตรียมตัว แต่ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกมากครับมีสติครับแต่ผมแค่ทำไว้เผื่อว่ามันเป็นครั้งหนึ่งที่ผม ก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ และถ้าพายุเข้ามาตรงนี้นะครับความคาดการณ์ของผมนะครับ น้ำครับ น้ำ น้ำมัน แม่น้ำโขงของเรา เนี่ยน้ำโขงตรงนี้ ก็ แถบอุบลเออมารวมกันนี่ครับเขื่อนใช่ไหม ชาวเขื่อน แต่ดูนี่จะสูงกว่าแต่ตรงนี้มันไหล เออนี่แหละตรงนี้สิครับที่ต่ำ บ้านใครอ่ะ บ้านแหลมนครสวรรค์ อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนี่ครับ ถ้ามาคนแถบนี้ครับ แก่งกระจานเหรอข้างบนนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าข้างล่างตรงน้ำโขงตรงนี้ครับ มันอาจจะเอ่อล้นขึ้นมาได้ถ้ามันระบายไม่ทัน เนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละช่องแคบช่องกิ่วปึ๊บ มันกิ่วทรายตรงนี้ปุ๊บบ้านแถวนี้ ชาวบ้านแถวนี้ เอาละครับหกนาที ไว้อัปเดตใหม่นะครับอันนี้จะลงแน่นอนครับ